สวัสดีครับวันนี้จะมาตีบวกนะครับ Lavezzi นะครับ ซึ่งก็ได้ไปเหมามานะครับไม่รู้กี่ตัวนะครับ ผมเห็นว่าจะแพทหน้ามันเพิ่มแล้วก็ลองมาตีกันดูครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับก็เหมือนเดิมครับติดก็แจกครับแหกก็อดไปนะครับ เอาไปครับ ผมจะตีบวก2สัก5ตัวแล้วกัน มา ยังไงขึ้นยังไง3ตัวแล้วครับ3ตัวมา ช่วงนี้ก็ทำคลิปน้อยลงหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ ไปครับ4ตัวแล้วครับ ตัวที่5มา โอเคครับ ดูจากนะฮะมันไม่แตกเลยนะครับ ก็ลองเอา2บวก1สักตัวหนึ่งก่อน ยังไงครับ แตกไปนะครับ แล้วก็ลองเอา2บวก2แล้วกัน จะติดไหม โอกาสมีสูงนะติดให้กูเฮ้อะ ติดเฮ้อะ โอ้โหฮะ ไม่ติดครับ อะไรวะเนี่ยฟีฟ่า ทวนสัก2ทีแล้วกัน อัปเกรดนิ่มๆฮะ นิ่มๆนิ่มๆ ต่อไปก็บวก4ครับ ไม่เป็นไรนะแต่เรามีเยอะนะครับ สร้างบวก3สักตัวได้ไหมเนี่ย อ้าวบวก1แตกอย่างนี้ครับ ก็ต้องบวก4เลยฮะ เอา2บวกนะครับ อย่างนี้ผมก็ต้อง1บวกแล้วล่ะ มาดิ มาดิ เอาดิ เอาดิ หน้าด้านพอเปล่า หน้าด้านพอเปล่าโอ้ยหน้าไม่ด้านครับ จะหมดแล้วว่ะอะไรวะเนี่ย ซื้อมาแป๊บเดียวจะหมดเลยเนี่ย ยังไง แตกอีก เข้าไป หัวร้อนแล้วครับ ติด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 ไปติดเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็วติดไปติดไป เร็วติด เออ เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว ดี เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่แป๊บ บวก4อ่ะผมอยากได้บวก4ตอนเนี้ย นี่บวก4ขึ้นบวก5ไม่ได้อ่ะ เตะเข้าก่อน ไม่เข้านะครับเมื่อกี้ถ้าเราตีไปนี่แตกเลยนะเนี่ย นี่ดวงผมบอกมาอย่างนั้นเอายังไงฮะเอาเตะเข้าก่อน เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วก็เข้าใหม่ครับ ยังไงครับ ทีมครับ ระดับนะครับ3+2ครับ กติสูงนะครับ โอเคครับอัปเกรดครับนิ่มๆครับ ผมว่ามันน่าจะติดนะมันยิ้มอย่างนี้อ่ะจริงๆ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห เลย เดี๋ยวเราทำอีกทีหนึ่งนะครับสูตรผมนะสูตร เดี๋ยวครับบวก2นะครับเอา3ตีเลยมาเพื่อความชัวร์ และมั่นคงนะครับ มา บวก3แต่งนี้ เดี๋ยวผมไปหาตัวสังเวยนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวติดบวก3ก่อน ยาวไปให้ยาวไป ตึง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  บวก2แล้วนะครับ ถ้าชุดนี้แตกอ่ะ ผมเอาบวก1ตีเลยก็ได้นะ จริงๆ เนี่ย ติดดูดิมันจะติดบวก3ไหม ดิ ติดป่ะ ติดครับมา ไว้พวกนี้อย่าไปสนใจนะ2ตัวนี้ครับพอแล้วครับไปหาตัวสังเวยกันดีกว่าโอเคครับตัดไป ฉากตีเลย โอเคมาตัดมาแล้วนะครับก็ผมก็ได้ตัวล่อมา4ตัวนะครับโอเคล่อเลย สักตัวหนึ่งก่อนแตกไปแตกไป แตกไปไม่ต้องติดนะครับไม่ต้องการนะครับ แตกไปครับแตกไป ไม่ทีไม่ติดจังวะ อะไรวะตัวอะไรวะเนี่ย มา โอเคครับผมว่าเอาเข้าใหม่ดีกว่า ไม่ออกอะ <laughs> ไม่ออกแล้วไม่ออกละ มาตีกันเลย4 3 บวก 1มันยังติดนี่มึงคงกระพันมากอะจริงๆนะ มันคงกระพันมากเลย โอ้โห มึงยังจะเสือกติดอยู่เนาะ มาถ้ามึงจะติดอย่างนี้นะ บวก5ไปเลยดีกว่ามา เอาดิถ้ามึงคงกระพันจริงๆอ่ะ มา สัตว์ ตัวแล้วครับ แตกไป แตกไป มา3ตัวก็ได้มาล่อ3ตัวก็ได้มา แตกไปแตกไป ผมเบื่อจริงเลยเนี่ยมันจะติดทำไมวะ โอ้ ทีงี้ละติดกันจัง นี่เซ็งเว้ย ทีนี้ละติดกันจัง แตกไป เร็ว โอ้โห มึงคงกระพันมากแล้วมันคงกระพันบวก5นะครับแทนที่ลาวันดี้ผมจะบวก5ครับ Lavezzi ผมเลยนะโอ้โห อย่างนี้ต้องตีครับต่อดีครับมันอยู่ไม่ได้ครับอย่างนี้ เอาจริงๆนะ1 บวก 5มันยังติดนี่ก็ อย่างนั้นแหละตามชะตากรรมมันอะ แตกๆไปเถอะขอละ ขอละแตกให้กูเถอะ ไอ้สัส แตกไป ขอละ แตกเถอะแต่ติดเลย แตก เอ้ย เสียเวลาจริงๆนะครับเนี่ย ถ้าใครไม่อยากดูก็กอไปเลยก็ได้นะครับ เสียเวลาจริง ตัวไหนวะ ตัวนี้ตัวนี้ ติดทำไมวะ มา สามตัวสามตัวมา แตกไป ขอละพี่ครับ พี่หน้าตีครับแตกให้ผมนะครับผมขอละพี่อย่าติดแล้วพี่ แม่งเอ้ย ติดจังๆทีนี้ติดกันจัง พี่หน้าตีครับพี่หน้าตีแตกให้ผมนะครับ เอางี้ ถ้ารอบนี้มันยังติดอยู่นะครับผมไม่รอละ ผมไม่รอละผมตีสดเลยมา เฮ้ย เชี่ยเอ้ยมึงถึกจังวะ อ่ะ มึงถึกจังวะเฮ้ย โอ้ เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะเฮ้ย เอองี้ดิ แตกไป ปักเตยแตกไป เอองี้ดิ เสียวแตกเสียวงั้นว่ะ นี่ว่ะ งั้นเราสองตัวพอละ5 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5กดอัปเกรดครับ ติด ไอ้สัตว์ติดที่กูเหอะติดเถอะเอ้ยจุ่มไอ้สัตว์เอ้ย สำเร็จฮะ ฮ่า โอเคครับ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ โอเคครับผมบ๊ายบาย